วันที่ 14 พฤศจิกายน 2556 ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ประพันธ์ ภานุภาค ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย เป็นประธานในงานแถลงข่าว การจัดงานเทียนส่องใจครั้งที่ 22 เนื่องในวันเอดส์โลก โดยมีนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้จัดงาน พร้อมด้วยศิลปินดาราร่วมแถลงข่าว ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 48 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทย
การแถลงข่าวที่ศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยในวันนี้นะครับ ก็เป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับการจัดงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลก วันที่ 1 ธันวาคมของปีนี้นะครับ ซึ่งเราจะจัด 3 วันติดต่อกันคือระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 พฤศจิกายน แล้วก็ 1 ธันวาคมนะครับ ก็มีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ เพราะงานนี้เป็นการที่จัดร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้นท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรค แล้วก็ หน่วยงานที่ร่วมจัดงานด้วย เช่นสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะครับห้างเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ มีดาราศิลปินนะครับมาร่วมกันแถลงข่าวครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยคือต้องการจะให้ประชาชนเนี่ยได้ รับความรู้ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับวิธีการป้องกัน วิธีการดูแลรักษา โรคเอดส์นะครับเป็นยังไงบ้าง เพราะเวลานี้มันมีวิธีการป้องกันเอดส์อีกหลายตัวเลยนะครับ นอกจากการให้ความรู้การใช้ถุงยางอนามัยนะครับนะ เช่นการกินยาต้านหลังจากที่ได้รับเชื้อมาแล้ว การกินยาต้านไวรัสก่อนที่ไปสัมผัสกับเชื้อนะครับ รวมทั้งการดูแลรักษา ซึ่งเวลานี้เนี่ยโรคเอดส์กลายเป็นโรคที่รักษาได้ จะทำอย่างนั้นได้ก็คือจะต้องรู้ว่าตัวเองติดเชื้อนะครับนะถ้าไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อกว่าจะไปตรวจว่าติดเชื้อเมื่อป่วยขึ้นมามันก็จะสายเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักเลยที่ ประเทศไทยและศูนย์วิจัยโรคเอดส์สภากาชาดไทยเนี่ยพยายามจะรณรงค์ ในอีก 12 เดือนข้างหน้าด้วยการรณรงค์ให้คนไทยเนี่ย กล้าออกมาตรวจเลือด เพื่อตรวจให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ติดเชื้อ เมื่อไม่ติดเชื้อ จะได้ป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อต่อไป ถ้าโชคร้ายตรวจเจอว่าติดเชื้อ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมักจะบอกกับคนไข้ว่าโชคดีที่ตรวจเจอก่อนที่จะป่วยก่อนที่จะ เป็นมากอะไรมากๆนะครับจะได้รักษาป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อคนอื่นต่อไปได้ แล้วขณะเดียวกันก็จะมีอายุยืนยาวเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปนะครับ
นอกจากนี้ในวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2556 เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ยังจัดให้มีการถ่ายทอดสด รายการพิเศษงานเทียนส่องใจ เนื่องในวันเอดส์โลก เพื่อหารายได้สมทบทุนกองทุนยา พระวรราชาธินัดดามาตุสำหรับผู้ติดเชื้อ HIV ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS จึงขอเชิญชวนทุกท่าน เที่ยวช็อปชมชิม ในงานเทียนส่องใจเนื่องในวันเอดส์โลก ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2556 ณ MCC ฮอลล์ชั้น 4 เดอะมอลล์งามวงศ์วาน กิติจันชาติถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์รายงาน